สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับช่องไร้สาระและเล่นเกมสนุกไปวันๆวันนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่เขาจะอัปเดตกิจกรรมเล็กเล็กน้อยๆนะก็คือกิจกรรมประจำสัปดาห์นะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าจะมีอะไรเข้ามาให้เราเล่นมั่งในสัปดาห์นี้นะ ดูกันดีกว่าว่าถุงรางวัลจะมีอะไรเอ่ยที่จริงผมก็เข้ามาดูแล้วแหละครับก็ผิดหวังนิดน้อย เล็กน้อยนะเพราะว่าผมก็คาดหวังว่าให้มันเอาน้ำยา บัวแดงเข้ามานะแต่มันก็ไม่ได้เอาเข้ามาก็รู้สึกว่าผิดหวังเล็กน้อย ตามที่เห็นครับก็กิจกรรมถุงรางวัลก็เป็นพวก ไอ้พวกอัพช่วยเหลือนะก็ไม่ค่อยจะสำคัญสักเท่าไหร่ความคิดผมมันสามารถหาฟรีได้อยู่แล้วนี่ แล้วใครที่อยากจะเล่น Dark Mewtwo เป็นร่าง Resonance ก็มาแล้วนะครับก็สามารถจับจ่ายย้ายสอยก็ได้นะครับก็ขอให้โชคดีกันนะครับทุกท่านที่อยากจะได้ Dark Mewtwo กัน ต่อไปก็โอ้เป็นกิจกรรมปลาทองนะโอ้โห ไอตัวละครเด็กของผม น่าสนใจมากเลยนะน่าจะเติมเงินมากเลยตอนนี้ มันล่อตาล่อใจจังตอนนี้ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน ต่อไปก็เป็นกิจกรรมเติมและก็แลกสีกาดเฟนะที่เป็นร่าง master นะครับผมแล้วก็โอ้ย มีเป็นตุ๊กตาด้วยแฮะ โอ้แล้วก็ตรงนี้ถ้าเราเติมโอ้โหแต่ว่าก็เติมแพงอยู่นะครับเนี่ยถึงจะได้ตุ๊กตาเป็นร่างโฟที่เป็นร่างแฝง แพงนะแพงนะแล้วก็กองทุนเป็นทำไมน้อยจังต้องเติมกี่ VIP เอ่ย ต้องเติมสะสมถึงโอ้ เติมเยอะนั่นน่ะแต่ก็ได้เพชรมันอู้โอ้โหโตแต่ว่าต้องซื้อได้ถ้าซื้อไปแล้วก็ได้เพชรมาคืนมาแค่ 4,000 เพชรเองแล้วก็ได้ชิปมาแค่เขาคงใส่ผิดละมั้งผมว่าต้องได้เป็นร้อยสิได้เป็น10ชิปคงเป็นไม่ได้หรอกนะต้องได้เป็นร้อยนะครับได้เป็น10ชิปนี่คงเป็นไปไม่ได้ คงบั๊กอีกแล้วแหละ ก็นิสัยพวกรีนิสัยก็มาแล้วนะครับใครที่อยากจะต้องการรีนิสัยของบุคคลตัวเองที่ไม่ชอบนิสัยนะครับผมก็มาแล้ว ต่อไปก็มาดูกิจกรรมสำคัญสำคัญของเราดีกว่านั่นก็คือกิจกรรมปาฏิหาริย์นะ ใครที่ต้องการเล่นสีกาดร่างแดงก็คือร่างแฟร์นะครับมันก็ได้เข้ามาให้เลขแล้วมันต้องใช้50ฟักทองในการเลขตัวมันมาครับผม ถ้าอยากจะทำเป็นร่าง master ก็ต้องเติมเงินในการทำร่างมันขึ้นเป็นร่าง master นะครับผม ต่อไปก็เป็นของ master ของลาติออสหรือเปล่า ของลาติออสนะไม่ใช่ของลาติออสเฮ้ยของลาติออสไหมวะก็ชอบสลับชื่อสองตัวเนี่ยผมจำชื่อไม่ได้ที่มันเป็นตัวสีแดงนะไม่ใช่ตัวสีฟ้า ต่อไปก็เป็นร่าง master ของตัวบัฟธาตุของธาตุหินนะครับคือตัวตึกผมก็จำชื่อภาษาอังกฤษไม่ได้ก็ต้องขอโทษด้วยนะ โอ้ต่อไปก็เป็น master ของยักษ์เขียวนะครับก็ได้เข้ามาแล้วก็ต้องใช้750ฟักทองนะครับในการเลขถึงจะทำเป็นร่าง master ได้ ก็ใครอยากจะทำร่างทีมบินก็เข้ามาแล้วก็จับใช้สอยก็ได้สะดวกนะครับผม แล้วก็เป็นอีธานที่เป็นร่างแดง อีธานร่างแดงตอนนี้ผมกำลังสนใจมันมากเลยนะแต่ต้องใช้ถึง 3,000 3,000 ฟักทองเลยนะ แล้วก็ต้องใช้เพชรอีก400ด้วย ไม่ใช่ใช้10ร้อยนะ ต้องใช้สัก 40,000 หรือเปล่า ไม่แน่ใจแฮะ 50,000 หรือเปล่า เดี๋ยวค่อยมาคำนวณกันดีกว่า แล้วก็เป็นอาวุธ ของอีธานนะ อีธานนี่ ไม่เคยเห็นในเซิร์ฟไทยใครเล่นเป็น ร่าง Resonance เลยนะ น่าสนใจจัง แต่ก็ต้องเก็บทรัพยากรอีกนานนะครับผมถึงจะทำมันได้ ใครอยากจะทำอีธานก็มี master ไม้เล็กด้วยเนาะ แล้วก็ร่างพูเตร่าเป็นร่างกระดูกก็คือร่างหินบินนะครับที่เข้ามาให้เล็กแล้ว พร้อมทั้งร่าง master ด้วย ก็ต้องใช้500ไม่ใช่500สิ ต้องใช้5,000ชิปทองนะครับ ถ้าอยากจะทำเป็นร่าง master ก็ต้องใช้500ฟักทอง โอ้ แล้วก็อีวักน้ำแข็ง อีวักน้ำแข็งคนที่ติดตามผมมาก็อาจจะรู้แล้วนะครับว่าผมได้มันมาฟรีครับผมได้มันมาฟรี แต่ก็อยากจะทำร่าง master เหมือนกันนะ แต่ตอนนี้ดูฟักทองผมสิ ไม่ถึง500ด้วยซ้ำอ่ะ ยังแค่271เอง ก็ต้องเก็บนะครับ เผื่อจะทำไอตัวอื่นก่อน ก็ไอของเล็กๆน้อยๆไอพวกนี้ก็หาได้อยู่แล้วแค่ใช้เวลาก็อย่าไปเลขนะครับ ความคิดผมคือตอนนี้ผมมีเต็มแล้วแหละ แต่มันก็ถูกไหม140อันก็ถือว่าถูกนะสำหรับผมถือว่าถูกอยู่ แต่ก็ไม่มีก็สามารถเลขได้นะ แต่มันสามารถหาได้ฟรีนั่นสิ ต่อไปก็เป็นไอ้พวกเหรียญพวกนี้ก็เราสามารถหาได้เหมือนกัน จะเอาฟักทองมาเลขก็น่าเสียดายนะ อย่าไปเลขเลยความคิดผมไอ้พวกนี้ก็เราสามารถหาได้นะ โอ้ กิจกรรมนี้น่าสนใจนะ เอาฟักทองไปแลกกล่องที่เป็นกล่องทองใช่ไหมอย่าเอาไปแลกเลยตั้ง30ฟักทองเนี่ย มีค่ามากกว่านะ คือเอาชิปทองไปแลกดีกว่า ผมก็จะแลกเหมือนกันนะ ผมจะแลกเลย โอ้ มันแลกได้10กล่อง มันก็ได้ประมาณ20กล่องเอง ก็โอเคนะครับ20กล่องก็เยอะอยู่เนาะ กิจกรรมอื่นต่อไปก็ โอ้โห ใช้ถึง 1,600 เลย ถึงจะแลกชุดแฟชั่นอันนี้มาค่อนข้างแพงเลยนะเนี่ย ยูนิคอร์น ก็เป็นกิจกรรม แล้วก็เป็นกับบางคนที่เราคอยอยู่ก็ไอคนพวก สายเติมนะ ก็ไอ เขาที่เก็บดองไว้ก็พวกแฟชั่นชุดตุ๊กตาละครนะครับ ที่ไม่ใช้แล้วก็เอามาเลขจับใช้ใช้สอยกันได้ ก็หมดแล้วเนาะ น่าจะไม่มีอะไรมากกว่านี้แล้ว เรื่องดูกิจกรรมก็หมดแล้วเนาะ เอาเป็นว่ามันจะคลิปมันจะสั้นเกินไป เอาเป็นว่าผมจะหลอมรวมประดับให้ดูเอาไหมแบบว่าผมก็มีน้ำยาอยู่นะรู้สึก แล้วก็ได้กล่องทองมาด้วยนี่ กล่องทองตอนนี้มีอยู่กี่กล่องเอ่ย20กล่องแล้วก็กล่องธรรมดาอยู่128ลูก โอเคเรามาทำ ปรับทองคำกันดีกว่าเรามาวัดดวงกันดีกว่าครับผม แต่ดีนะนี่ผมไม่ได้อาจเป็น นี่ผมอาจเป็นคลิปนี้ถ้าผมทำเป็นไลฟ์ คงมีคนแช่งผม <laughs> คงไม่ได้ของดีๆแน่นอนเลย อาจจะมีเสียงเข้ารบกวนไปนะครับคือผมก็ไม่อยากจะอัดใหม่แล้วหรืออาจจะไม่ได้รบกวนสักเท่าไหร่ก็ขออภัยไว้ที่ตรงนี้ด้วยนะครับก็อัดในช่วงเช้านะตอนนี้ ดูกันดีกว่า อาจจะมีเสียงรบกวนแน่ๆเลยความคิดผม เดี๋ยวผมก็จะพยายามพูดให้มากๆนะครับให้มันแทรกเข้าไปนะเผื่อจะไม่ให้เสียงรบกวนเข้าไปเยอะนะครับคือเสียงรบกวนยังไงก็คือเขามาขาย ผลไม้อะไรพวกนี้นะครับแล้วก็อาจจะเสียงดังนะครับ โอเคดูกันดีกว่า โอเคคือมาต่อจากเมื่อกี้นะรู้สึกว่ามันจะผ่านหน้าบ้านผมแล้วก็เสียงดังเกินไปอะนะแล้วก็คิดว่า ตัดไปเลยดีกว่าแล้วอัดใหม่ดีกว่านะดีนั่นแหละดีว่าผมยังไม่ได้รวมประดับนะที่จริงเสียดายของไปเลยเนาะ มาดูดีกว่าว่าผมจะได้อะไร จะเรียกว่าวัดดวงก็ได้เนาะ วัดดวงวัดดวงกันดีกว่าวัดดวงกันดีกว่า จะทำประดับ อ๋อลืมตรงนี้สิก็ว่าอยู่ทำไม ผมไปตรงที่ประดับ บัวแดงเฮ้ยไม่ ตอนนี้ก็อยากจะได้เป็นสร้อยมากกว่านะ สร้อย บวกไปได้เลย สร้อยต้องเก็บไว้ก่อน มีอยู่5ก้อนน้ำยามีอยู่5ครั้งก็สามารถรวมได้5ครั้งนะก็ลองดูรวมกันดีกว่าชิ้นแรกผมจะได้เป็นไรมาดูกันดีกว่า กดรวมไปเลย โอ้โห ได้เซ็ตถึกกว่า อยากได้ทันเดอร์กับโอโอจัง จะออกได้ไหมเนี่ย ผมยังไม่ได้ซีเรียสนะเรื่องออฟอ่ะก็มารีก็ได้ให้มันได้ก่อนเถอะ กว่ามันจะออกมันก็ออกนานนะ ตอนนี้ให้มันออกก่อนเถอะให้มันออกมาเถอะ ผมก็ภาวนาให้มันออกอย่างเดียวนี่แหละ ออกมาหอยออกมาหอยออกมาหอยโอ้โห วอลคิงว่ะ ยังอีก3ครั้ง3ครั้งนี้จะออกอะไรเอ่ย จะออกไหม จะออกไหมจะออกหรือเปล่า อย่าขี้อายไปเลยนะออกมาเถอะครับอย่าขี้อายออกมาเลยออกมาเลยออกมาเลยออกมาสิโอ้โห เซตโอเซตไอ้ไข่ของไคอูก้านี่ไม่ใช่เซตไคอูก้าหรอกผมแยกเซตไคอูก้าเพราะจากตาสารักมันนะ เซตนี้มันชอบออก ID ผมบ่อยมากเลยนะ ยังอีก2ครั้งสุดท้ายแล้ว ออกมาให้ที่ ออกมาให้แบบว่าฝันใจ จะให้คนอื่นเขาอิจฉาหน่อยอ่ะออกมาหน่อยสิครับผม ออกมาหอยเถอะออกหอยเถอะออกมาหน่อย ออกมาหน่อยเถอะออกมาหน่อยเถอะ งอคิง จะไปสู้รบกับใครนักหนาเนี่ยฉันมันสายถึกเว้ย โอ้โหครั้งสุดท้ายแล้วอะ แต่ก็ รู้อยู่แล้วแหละว่ามันออกยากอะนะ ก็ทำใจไว้แล้วแหละว่ามันออกยาก ครั้งสุดท้ายแล้วก็ บ่นน้อยใจแล้วอ่ะก็ออกมาหน่อยสิโอ้โหเนาะ คนมัน อยากได้นี่นะออกมาห้อย ก็รู้แหละมันห้าครั้งมันออกยากแต่ก็ นะออกมาให้วีศูนย์นะ เห็นถึงเจมเห็นถ้าเจมผ่านมาเห็นแล้วก็เห็น ไอดีเล็กๆแบบนี้นะครับก็สนับสนุนหน่อยเถอะมัน ก็คนคนนี้ก็เล่นมานานแล้วนะครับก็นะแต่ว่าสงสารเด็กตัวเล็กๆดำๆนะครับสงสารหน่อยเถอะออกมาหน่อย ช่วยปรับเลทสักนิดก็หน่อยก็ได้มันโหดร้ายเกินไปนะความคิดผมอ่ะ ออกมาเลย ออกเป็นเส้นอะไรเอ่ย เส้นโกรธอ๋อ เฮ้ยมันสามารถรวมได้อีกครั้งอ่ะเพื่อนๆลองวัดดวงเอาไหมไม่ใช้น้ำยาเพราะน้ำยาหมดแล้ว พวกแกคิดว่าติดหรือเปล่า ตอนนี้ฉันจะให้พวกโอกาสพวกแกพิมพ์นะเว้ยพิมพ์ใต้คอมเมนต์เลย จะแตกหรือจะไม่แตกนั่นก็คือ จะสีหรือจะรุ่งนะครับมาดูกันดีกว่า 1 2 3 ป้า ร่วงนะครับ <laughs> ก็ตามสไตล์นะครับผมก็ช่วงเจ้าของช่วงนี้มันดวงไม่ค่อยจะแข็งนะ ตอนนี้ก็มีแค่ประดับเซตโอที่เป็นแค่เสื้อนะ แล้วก็รองเท้านะแค่นี้เองที่เป็นเซตทันเดอร์ ประดับผมมีครบทุกอันแล้วยกเว้น2อันนั้นแหละที่ผมขาดอยู่ ตอนนี้ก็มีชิ้นส่วนอยู่ที่จะทำเป็น ประดับของบัวแดงก็คือ 1 2 1 2 3 4 5 6 7 8 9 มีอยู่9ชิ้น ผมต้องใช้ประมาณ กี่ชิ้นน่ะ8 9 10 11 12ต้องใช้12ชิ้นนะถึงจะทำได้เป็นครบเซต ผมจะทำโบแดงครบเซตเลยก็คือตั้งไว้แล้วก็ว่าจะทำเป็นเซตนี้ เซตโกดที่จะทำให้ขึ้นมาให้ของโอซะก่อนก็คือเอาเซตนี้ขึ้นมา ไอ้พวกดอกไม้นี้ผมก็ขาดแค่อีกช่องเดียวแล้วก็ไอ้ ชิ้นส่วนไอ้ กรอบของบัวแดงก็คือไอ้เข็มฉีดยาบัวแดงนี่แหละ ที่ผมยังขาดอยู่ที่จริงวันนี้คือผมก็อยากจะให้มันมานะก็คือไอ้พวกนี่แหละไอ้เป็นน้ำยาน่ะ อยากให้มันเข้ามาในถุงรางวัลเหมือนกันแต่มันก็ไม่ได้เข้ามานะก็อยากให้มันเอา ฟักทองเลขก็ได้แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าต้องใช้กี่ฟักทองถึงจะเลขมันได้ ก่อนนะแต่ว่าน่าจะแพงอยู่ก็ต้องทำใจนะเก็บตั้งไว้ก่อนผมต้องใช้ประมาณ150อันน่ะถึงจะทำเป็นชุดได้ เอาเป็นว่ารอคลิปที่ผมจะทำเป็นคลิปบัวแดงแล้วก็มาดูกันดีกว่านะว่าพลังผมจะเพิ่มขึ้นขนาดไหน จะเสี่ยงดวงก็เนาะก็เก็บไว้ดีกว่ามันจะเปลืองของเสียเปล่า ประดับค่อนข้างจะเยอะแล้ว ผมก็เคยพูดไปแล้วนะก็คือออฟที่สวยที่สุดของผมก็อยู่ในพวกเรเวลหนึ่งเนาะแต่ผมยังไม่อยากให้ดูมากหรอกเพราะว่ามันไม่ค่อยจะสวยเท่าไหร่ ก็ มาดูกันเช็คออฟกันดีกว่า เปอร์เซ็นต์ใช้ได้อยู่นะ Special Attack 5.6 เนี่ยแต่ไม่รู้ว่าเปอร์เซ็นต์มันจะเพิ่มมากขนาดไหนแต่ไอโชคเนี่ย ถ้าอัพจากความคิดว่าเป็นไปได้ผมเคยสอนทำเกี่ยวกับประดับแล้วนะก็คือพยายามอัพจากเลเวลหนึ่งขึ้นมาก่อนดีกว่ามาทำจากให้มันเป็นเลเวลทองคำแล้วมาทำอ่ะคือมันจะใช้ทรัพยากรเยอะมากเลยนะครับ ผมก็ได้บอกไปแล้ว โอ้ เรียงสวยนะครับแต่ จะพูดยังไงเดียว เปอร์เซ็นต์มันไม่สวยเนาะ โอ้ ออฟสวยจังถ้าแบบ Special Attack Special Attack แบบตั้ง4ช่องอะเนาะ คือส่วนมากอะประดับเป็นส่วนสร้อยนะครับเขาจะเน้นโจมตีกันส่วนแยกส่วนมากนะครับคือเขาจะเน้นที่ เป็นสายโจมตีทั้ง4แถวเลย แล้วก็ชุดเกราะถ้าผมจะไม่ผิดอ่ะช่องสุดท้ายอ่ะช่องที่4เขาจะเน้นเป็น speed แล้วก็รองเท้าอ่ะถ้าสวยที่สุดก็คือ speed ตั้ง4ช่องนะคือสวยสุดเลย แต่มันทำยากไหมสำหรับผมทำยากมากครับสำหรับ V0 นี่ทำยากมากลากเลือดเลยแหละผมบอกเลย คือถ้าอยากจะรีออฟของมันคือต้องมีเป็นชิ้นส่วนของทองคำอีกชิ้นหนึ่งถึงจะเอามารีได้นะแต่ถ้า V6 ขึ้นไปอ่ะก็คือคุณสามารถใช้ทองในการรีได้แบบไม่ต้องใช้ทรัพยากรนะครับก็ต้องแลกกันนะคือ V0 ก็ไม่ได้เติมเราก็ต้องแลกด้วยการใช้ทรัพยากรเพื่อที่จะโหดขึ้นเท่ากับคนสายเติม คือสายเติมก็ต้องเข้าใจด้วยก็คือเขาสนับสนุนเกมนะครับเขาก็ต้องมีระบบพิเศษอะไรต่างๆที่มากกว่า V0 เนาะ คลิปนี้ผมก็ไม่รู้จะทำอะไรต่อแล้วนี่ก็แค่มา อัปเดตพวก กิจกรรมวันศุกร์ที่เป็นประจำสัปดาห์คือวันศุกร์ นะครับผมก็ได้อธิบายไปแล้วว่ามีอะไรมามั่งหรือเปล่ามีอะไรที่น่าสนใจผมก็ได้พูดไปหมดแล้ว แล้วก็ได้หมดไปแล้วก็ถือว่าผมได้ทำการอธิบายหมดแล้วนะหลังจากนี้เป็นการขายของนะครับผม ไม่ได้ขายอะไรหรอกครับก็คือขายก็คือการพูดคุยในช่องของผมนั่นเองผมตอนนี้ผมได้มีช่องทางการติดต่อของผมแล้วนั่นคือในทวิตไม่ขอโทษไม่ใช่ทวิตครับใน Discord แล้วก็ใน LINE ที่เป็นเพจโน้ตนะครับในเพจโน้ตมีบางท่านที่อาจจะไม่สะดวกในการพูดคุยใน Discord นั่นก็คือคุณสามารถมาคุยพวกผมใน LINE ได้นะครับก็เป็นเพจโน้ตที่สามารถปิดบังตัวเองได้ก็คืออาจจะไม่ประสงค์ออกนาม ก็กฎของผมก็ได้พูดไปหลายๆครั้งแล้วนะครับผมก็ขอแค่คำสุภาพสุภาพนะครับอย่าให้คนอื่นเขาเดือดร้อนหรือพูดจาให้ร้ายคนอื่นนะครับขอให้อยู่กันแบบสนุกสนุกนะ นั่นก็คือแบบว่าอยากจะถามอะไรก็พิมพ์ทักตั้งไว้ได้เลยผมอาจจะไม่ได้ตอบเองแต่มีคนอื่นที่ตอบให้ได้นะครับก็มีหลายๆคนเลยที่เก่งกว่าผมเยอะนะครับผมอาจจะยกตัวอย่างให้ไม่ได้เพราะว่าคนบางคนเขาอยากจะปิดบังตัวเองเนาะ ก็ ผมก็ได้พูดไปแล้วก็มีคนที่เก่งๆอาจจะเป็นหัวเซิร์ฟของคุณก็ได้ใครจะไปรู้นะครับผมก็ลองมาสัมผัสกันเองนะเอาเป็นว่าคลิปนี้ผมขอจะไว้เพียงแค่นี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเอาเป็นว่าผมจะมาทำอะไรอีกก็รอรับชมได้ครับบ๊ายบายไว้เจอกันผมทุกคน